ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ก็พบกับมุมที่นอนมุมเก่ามุมเดิมอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวสัญญาว่าครั้งหน้านี้จะเปลี่ยนผ้าปูแล้วนะครับ ก็ในครั้งนี้นะครับ พอดีว่าผมเนี่ยอยากจะจัดหนังสือการ์ตูนในห้องให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะครับ พอดีว่าผมวางเกะกะขวางทางมาก แล้วก็มันก็กินพื้นที่นอนของผมไปเยอะพอสมควร ผมก็เลยอยากจะจัดใส่ลงกล่องลังให้มันเป็นระเบียบนะครับ พอดีว่ายังไม่มีชั้นหนังสือให้แบบว่าให้วางนะครับ ก็เลยเอาใส่กล่องลังไปก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ามีตังค์แล้วจะได้แบบว่าซื้อชั้นหนังสือมาวางไว้อย่างสวยๆนะครับผมผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับผมในการถ่ายคลิปเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเห็นว่าผมเนี่ยมีหนังสือการ์ตูนเรื่องไหนบ้างนะครับผมเรื่องไหนที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกผมก็อยากจะแนะนำต่อหรือเรื่องไหนที่ผมยังไม่ได้อ่านแต่ก็คิดว่าจะอ่านผมก็จะได้แบบว่าให้คุณผู้ชมเห็นไปด้วยเลยนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมีเรื่องเดียวกันกับผมหรือว่าติดตามเรื่องเดียวกันอะไรประมาณนี้นะฮะจะได้มาแชร์กันนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะฮะประเดิมด้วยชุดแรกนะครับก็จะเป็นผลงานของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับซึ่งผมก็กำลังตามเก็บให้ครบทุกผลงานนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะพอสมควรฮะ ก็จะมีชุดคลังสยองนะครับที่วางอยู่ข้างใต้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เศษซากอสูรนะครับผมเล่มนี้ก็เท่าที่ผมอ่านนะรู้สึกว่า มันจะเฉยๆหน่อยผมไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องไหนมันแปลกหรือว่าตื่นเต้นดีนะฮะ อาจจะสู้คลังสยองไม่ได้แต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ครับผมก็จะเป็น สูญสิ้นความเป็นคนนะฮะอันนี้ก็อ่านจบแล้วนะครับแล้วก็ไม่คิดจะกลับไปอ่านอีกนะครับผมเพราะว่าคือถ้าเคยเคยอ่านเนี่ยก็จะรู้ว่าเนื้อหาเนี่ยมันปวดตับมันหดหู่มันจิตตกแค่ไหนนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนล้วนๆนะฮะแต่ว่าอาจารย์อิโต้จุนจิเนี่ยเอามาดัดแปลงให้มันดูมีความเป็นสไตล์ของตัวเองอยู่พอสมควรนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่อยากให้หลายๆคนนะครับลองไปซื้อมาอ่านดูนะครับมันเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมคลาสสิกของญี่ปุ่นนะครับเรื่องสูญสิ้นความเป็นคนนี่แหละฮะในชื่อเดียวกันเลยนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น บันทึกน้องเหมียวของอิโต้จุนจินะฮะอันนี้ก็เป็นแบบพิมพ์ใหม่ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็ อันนี้ซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยแต่ว่าก็ว่าจะอ่านอยู่พอดีว่าเพิ่งเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองมีเล่มนี้ด้วยนะเพราะว่าตอนที่ขนหนังสือมาเพื่อที่จะมาจัดเก็บเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองซื้อมาแล้วนะครับก็น่าอ่านอยู่นะครับแมวก็ดูวาดแบบสมจริงมากเอาซะน่ากลัวเลยห้องเรียนหลอมละลายอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านนะไม่รู้ว่ามันสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่การ์ตูนที่ผมซื้อมาเนี่ยจะใส่ถุงซิปไว้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีฝุ่นเกาะนะครับผมป้องกันได้ระดับหนึ่งถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามต่อมานะผมก็จะเป็นเอ่อเจาะลึกอิโต้จุนจิสู่ก้นบึ้งแห่งความสยองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆกับ Data Book และก็ Guide Book ด้วยนะครับผมในตัวมันเป็นเล่มที่รวมบทสัมภาษณ์และก็ประวัติของอาจารย์อิโต้จุนจิอยู่ในเล่มนี้นะฮะซึ่งถ้าใครที่แบบว่าอ่านคลังสยองของแกแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันแปลกจังเรื่องนี้ทำไมมันนู่นนี่นั่นนะฮะในเล่มนี้ก็พอจะมีคำตอบให้คุณได้บ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอเดียในการเขียนหรือว่าประวัติผลงานของอาจารย์แกนะครับผมผลงานเก่าๆอะไรอย่างงี้นะฮะมันก็จะมีพูดถึงในเล่มนี้นะฮะแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะมาติดตามผลงานของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับควรเก็บเป็นอย่างยิ่งนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังอ่านไม่จบนะ คือแบบว่ามันเยอะมากๆนะครับผมมันเต็มไปด้วยข้อมูลแล้วก็ อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับผลงานของอาจารย์เดตุนจีนะครับเพราะว่าพวกที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคลังสยองนะครับผมก็ใส่ถุงซิปไว้นะครับคือนอกจากจะใส่ถุงซิปแล้วเนี่ยในตัวเล่มเนี่ยผมก็ห่อปกด้วยนะครับผม ห่อปกใสนะครับเป็นปกใสสำเร็จรูปที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะก็สะดวกดีนะครับเวลาห่อปกจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาในการห่อนะครับผมใครที่อยากจะถนอมหนังสือของตัวเองนะครับผมให้มันแบบว่าให้มันเก่าช้าลงอะไรเงี้ยก็การห่อปกแล้วก็การใส่ถุงซิปนี่ช่วยได้นะครับประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นวันสิ้นมนุษย์นะครับเป็นของค่ายวิบูลย์กิจนะฮะก็เพิ่งออกมาได้เล่มเดียวนะครับเรื่องนี้มันก็เป็นแนวแบบว่าโลกเนี่ยมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็เหลือมนุษย์ไม่กี่คนนะครับพระเอกเนี่ยเป็นซอมบี้แต่ว่าเป็นซอมบี้ที่มีสติปัญญานะครับคือติดเชื้อเป็นซอมบี้แล้วแหละแต่ว่ายังมีความเป็นมนุษย์อยู่นะครับจริงๆแล้วเนื้อหาผมก็อ่านแค่คร่าวๆนะยังไม่ได้อ่านเต็มแต่ว่าที่ซื้อมาอ่านเนี่ยเพราะว่ามันมีเนื้อหา เอ็น ที อาร์ เล็กๆน้อยๆอยู่ในเล่มนี้ด้วยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้มันเป็นอะไรเนี่ยก็ลองไปซื้อมาอ่านดูนะครับผมแนะนำต่อมานะครับผมก็จะเป็นวิทยุหลังความตายนะครับผมอันนี้ผมใส่ถุงซิปถุงละสองเล่มนะฮะก็จะมีเล่มหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเรียงลำดับเป๊ะๆก็นะครับผมวิทยุหลังความตายเนี่ยถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีตัวหนึ่งนะครับผมที่ในเรื่องเนี่ยมันถูกเรียกว่าท่านเกศานะครับผมซึ่งมันเป็นผีเกี่ยวกับเส้นผมนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ค่อยต่อกันนะคือมันหมายถึงว่า มันจบเร็วแล้วก็ไปต่อที่อื่นจบแล้วก็ไปต่อที่อื่นพูดง่ายๆคือผีในเรื่องนี้มันแบบไปผุบๆโผล่แล้วตัวละครก็ไม่ได้รู้จักกันเลยแต่ว่าก็เจอผีตัวเดียวกันนะครับผมคือจะอธิบายยังไงดีเนื้อเรื่องมันค่อนข้างงงมากเลยนะตอนนี้ทางบงกชเนี่ยมีเล่มห้าออกมาแล้วผมก็กะว่าจะซื้อเล่มห้ามาอ่านอีกนะครับเพื่อที่จะได้รู้เรื่องราวชัดเจนมากขึ้นว่าสรุปแล้วมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่วะประมาณนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวนะครับที่ผมมีของค่ายบงกชนะเพราะว่าจะเก็บเรื่องอะไรนะตามล่าศพสยองทั้งภาคหลักแล้วก็ภาคคลี่คลายอยู่นะครับดูไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ยังมีแค่เรื่องเดียวนะครับของค่ายบงกชเนาะ <laughs> อันนี้อันนี้เพิ่งทำคลิปให้ดูไปไม่นานเองนะครับสำหรับซามูไรแปดซามูไรแปดนะครับผมที่ ผมแกะให้ดูแล้วก็คิจิเบะโลหะไม่เคลื่อนไหวทั้งสองเล่มนะครับคือแกะออกแล้วก็ใส่ถุงซิปเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลยนะครับ ซึ่งก็ มีหลายเรื่องมากที่ดองไว้แต่ก็จะรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปเชิงรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะอืมก็ไม่มีต้องพูดอะไรมากนะครับ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมในคลิปนั้นใครที่สนใจว่าข้างในเล่มเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมแปะไว้ตรงตัวไอบริเวณขวามือนะครับใครที่อยากดูนะนะครับ อืมประมาณนี้อันต่อมานะครับผมก็เป็นโจโจ้ Steel Ball Run นะครับผมเป็นโจโจ้ภาคเจ็ดเนาะไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็มาจาก กล่อง box set ที่ผมซื้อมาแล้วก็มาแกะให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละฮะซึ่งตอนนี้ผมก็หยิบมาแค่ห้าเล่มนะฮะเพราะว่ายังแบบมีหลายเรื่องที่ยังดองไว้อยู่นะฮะแต่ว่า Steel Ball Run เนี่ยเดี๋ยวจะรีบเคลียร์นะครับแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าดองยาวกว่านี้เนี่ยแบบว่าเดี๋ยวไม่มีโอกาสอ่านแน่นอนนะฮะซึ่งผมก็เพิ่งแกะเล่มหนึ่งได้ไม่นานนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่ซื้อ box set ตัวนั้นไปนะครับก็เอาไว้เป็นของสะสมนะครับแต่ของผมเนี่ยยังยังไงก็ต้องแกะมาอ่านนะครับไม่งั้นเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเนื้อหามันเป็นยังไงก็จะรีบๆเคลียร์แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือลดราคาของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะฮะก็คือ F Compo หรือว่า Family Compo นั่นแหละฮะอลวนรักสลับขั้วนะฮะก็เป็นเซ็ตลดราคาที่ผมซื้อมานะครับผมจากราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เหลือเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งเซ็ตลดราคาส่วนใหญ่ของค่ายนี้นะฮะมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะมันก็จะมีแบบว่ามีบุบมีงอเล็กน้อยนะฮะอ่ะอันนี้ชัดเจนเลยนะฮะเล่มที่สี่นะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ มันจะเป็นรอยบุบเหมือนไปโดนของแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นรอยนะครับแต่ว่ารูปเล่มภายในเนี่ยมันยังดูดีอยู่นะเนี่ยฮะเห็นไหม มันยังดูดีอยู่เลยนะครับ คือผมเนี่ยกะว่าอยากจะหาการ์ตูนเก่าๆมาอ่านนะฮะก็เลยซื้อเซตนี้มานะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมช่วงนี้อยากอ่านการ์ตูนเก่าเยอะเหมือนกันนะก็เลยซื้อ Family Compo มานะครับผมรูปเล่มทั้งหมดเนี่ยก็เซตลดราคาเนี่ยมันก็ดูดีนะคือแบบว่าถึงจะราคาถูกแต่ก็ไม่ได้แบบเสียหายมากอะไรแต่ถ้าถามว่าเล่มไหนเนี่ยมันดูแย่ที่สุดก็คงเป็นเล่มสิบนี่แหละฮะผมจะให้ผู้คนดูนะเห็นไหมข้างใต้อะ เนี่ย มันมันถ้าเกิดว่าไปขยับนิดๆหน่อยๆนี่คือมันจะมันจะขาดแล้วนะ คือมันไปโดนน้ำมาเพราะว่านี่ฮะ เนี่ยไม่รู้ว่าเขาผมไม่รู้ว่าเขาเก็บหนังสืออยู่ตรงไหนของสำนักพิมพ์นะ มันก็เลยเปียกน้ำอย่างนี้นะแต่ว่าข้างในเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับผม ไม่ได้เสียหายในข้างในนะ และต่อให้ผมเอาไปเคลมเนี่ยมันก็น่าจะเสียเวลาอยู่ประมาณหนึ่งผมก็เลยไม่เคลมดีกว่านะฮะสภาพนี้ก็พออ่านได้อยู่นะครับส่วนเล่มอื่นๆนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับมันก็จะมีรอยบุบรอยเบี้ยวเหมือนกับเล่มที่สี่นิดๆหน่อยๆนะครับก็สมกับเป็นเซตลดราคาดีนะครับแต่ก็คุณภาพกระดาษเนี่ยยังยังแจ่มอยู่รูปเล่มก็สวยนะฮะผมชอบแบบนี้มากเลยนะฮะที่มันเป็นเอ่อ classic collection นะฮะที่ปกมันจะ เอ่อด้านๆนะฮะแล้วก็แบบ คือมันดูพรีเมียมมากๆนะครับผมราคา เก้าสิบ บาทเนี่ยก็ถือว่า เอ่อในฐานะเซตลดราคาเนี่ยก็ โอเคนะครับผมรับได้ มีปัญหาอะไรนะครับต่อมานะผมก็จะเป็นอุลตร้าแมนนะครับผมของค่าย Deck Press นะฮะเป็นเรื่องเดียวและเล่มเดียวของค่ายนี้นะที่ผมมีนะฮะคือเล่มแปดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่ต่อจากฉบับอนิเมะของ Netflix นะครับผมซึ่ง ผมก็ซื้อมาอ่านซึ่งมันก็ทำให้ผมได้รู้นะครับว่าฉบับอนิเมะเนี่ยมันไปดัดแปลงเนื้อหาบางส่วนนะครับผมแต่ว่าก็ยังคงแก่นของมันไว้นะฮะไม่ได้ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดณปัจจุบันเนี่ยของไทยก็ถึงแค่เล่มสิบสามนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันไปถึงไหนแล้วแต่ว่าน่าจะไปไกลมากพอแล้วแหละนะครับก็กลัวโดนลอยแพเหมือนกันนะครับถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกแหละแต่ว่ายังไม่คิดจะอ่านต่อก็เลย ขอหยุดไปที่เล่มแปดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับผมห้องเรียนกินคนนะฮะ อันนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยก็เป็นผลงานเดียวกันกับคนที่แต่งเรื่องตามล่าศพสยองนั่นแหละฮะ ก็ตอนนี้ของรักพิมพ์นะครับผมออกมาแค่สองเล่มเนาะ คือผมแกะถุงซีลเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลยนะครับ เลยยังไม่รู้ว่าเนื้อหาข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ คือที่ซื้อมาไม่ใช่อะไรหรอก กลัวว่ามันจะมีเล่มใหม่ออกแล้วเล่มนี้มันไอ้สองเล่มนี้มันจะหายากนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่อยู่ในวงการหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็จะพอรู้นะครับว่าค่ายรักพิมพ์เนี่ยพิมพ์ออกมาน้อยมากนะครับผมในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ทำให้พ่อพ่อค้าเนี่ยเขาซื้อไปโกงราคากันเยอะ คนที่มีตังค์ซื้อก็ซื้อไป คนที่ไม่มีตังค์ก็อดไปนะครับ ถึงจะมีอีบุ๊กให้อ่านนะครับสำหรับบางเรื่อง แต่ว่าผมก็ชอบอ่านแบบรูปเล่มมากกว่านะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Chainsaw Man อันนี้ proud present มากๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมอ่านแล้วผมชอบมากๆนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยจะจบเล่มที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมีปกออกมาให้เห็นแล้วนะฮะ เป็นหน้าตาของเดนจินะครับ มันมีภาคต่อนะเห็นเขาบอกว่าอย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าภาคต่อเนี่ยมันจะมีเป็นหนังสือการ์ตูนหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะลงในแอปอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป อันนี้ก็ยังไม่ได้ทราบชัดเจนนะครับ แต่ในเรื่องนี้สนุกมากนะสำหรับผม ใครที่กำลังหาการ์ตูนแนวแบบว่าเลือดสาด เรื่องนี้แนะนำเลยนะฮะ คือมันแอคชั่นก็จริงแต่ว่าเนื้อหาในบางฉากหรือว่าบางซีนเนี่ยมันดูเป็นงานศิลปะมากๆ คือผมจะอธิบายไงดีว่ามันคล้ายๆกับ position ของเรื่องน่ะมันจะมีความ art แล้วก็มีนัยยะบางอย่างที่คนดูต้องไปตีความเองหรือว่ามันแฝงไปด้วยบางอย่าง ซึ่งผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันสื่อถึงอะไร แต่ผมคิดว่าผู้แต่งเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มางั้นๆแน่นอน ผมคิดว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาใส่เข้ามา ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านเอาเฉยๆเนี่ยก็สนุกอยู่ดีนะครับสำหรับเรื่องนี้ Chainsaw Man นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อนี่เลยครับโจโจเลียนนะครับหรือว่าโจโจภาคแปดนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมันมากความนะครับเพราะว่าแฟนๆโจโจเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งผมเนี่ยก็ซื้อมาจนถึงเล่มล่าสุดแล้วนะฮะก็ก็คือเล่มที่ ยี่สิบสอง นะครับผมญี่ปุ่นเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ามันถึงเล่มไหนนะแต่ว่าของไทยเพิ่งถึงแค่เล่ม ยี่สิบสอง ซึ่งผมก็กะว่าจะอ่านทีเดียวรวดเลยนะฮะแต่ว่าผมกะว่าจะอ่าน Steel Ball Run ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาอ่านภาคนี้แบบเรียงลำดับไปเลย ไม่งั้นเนี่ยกลัวว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกันนิดนึงถึงแม้ว่าจะเห็นบางคนเขาบอกว่าเนื้อหามันไม่ค่อยต่อกันหรอกแต่ว่าผมก็อยากเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวโยงกันนิดนึงก็ยังดีนะครับซึ่งผมก็แกะเล่มหนึ่งไปแล้วนะก็ยังไม่ได้อ่านเลยอันนี้คือแกะดูเฉยๆนะครับยังไม่ได้แกะอ่านแต่ก็ใส่ถุงซิปไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอืมประมาณนี้นะครับ ข้างในนี้นะก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับผมซื้อแบบยกเซตมานะครับผม เล่มล่าสุดของไทยเนี่ยก็ตอนนี้มีให้ pre-order เล่มที่ยี่สิบสองกันแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่ถึงเล่มยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นพิมพ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะถ้าถามว่าทำไมผมถึงยังไม่แกะอ่านนะครับผมง่ายๆเลยฮะคนดูดิ กระดาษมัน มันมันเนียบมากนะครับผมพิมพ์ใหม่นะเนี่ย แถมเล่มบางรูปร่างก็สวยสันก็คมนะฮะ คือแบบ มันพรีเมียมเกินราคามากๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยสมแล้วที่เป็นลูกรักของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับเรื่องอื่นๆนี่ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยนะอยากให้เชนซอแมนผมเนี่ยเป็นแบบนี้บ้างจังนะครับ เห็นว่าเขากำลังทำอะไรนะ จูจุสึไคเซ็นหรือว่ามหาเวทผนึกมารแบบแบบใหม่อยู่ก็คือจะโละของเก่าหมดออกหมดแล้วก็มีการแปลหรือว่าเรียบเรียงใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับก็คือง่ายๆคือเขาทำให้มันดีกว่าเดิมอ่ะซึ่งผมก็รอเก็บอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอนิเมะเนี่ยผมก็เพิ่งดูได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับ ตอนนี้มันไปไกลถึงตอนยี่สิบเท่าไหร่เราจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าผมเพิ่งดูได้ไม่ถึงหลักหลักสิบเลยนะครับประมาณนี้ ก็กะว่าจะเก็บไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับอันนี้กล่องใหญ่หน่อยนะครับมันจะเป็น ภาวิภพไททันนะครับหรือว่า Attack on Titan นั่นเองนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่า อันนี้ผมซื้อแบบยกเซตมานะครับซึ่งผมก็ได้แยกพวกเนื้อหาของเอ่อช่วงท้ายๆออกไปนะครับผมก็คือพวกเนื้อหาช่วงซีซั่นสี่นะฮะหรือว่า ในมังงะเนี่ยก็จะถึงช่วงล่าสุดนะครับของเนื้อเรื่องที่แยกออกมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะอ่านแล้วก็เปรียบเทียบกับในอนิเมะด้วยนะฮะจะได้รู้ว่ามันมีจุดต่างตรงไหนบ้างจะได้รู้ว่าอนิเมะเนี่ยมันตัดหรือว่า ปรับเปลี่ยนอะไรยังไงของมังงะออกไปนะครับจะได้รู้ต่อมานะครับผมคนขึ้นคลั่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งของวิบูลย์กิจนะก็อันนี้เนี่ยผมแค่เปิดผ่านๆดูนะครับซึ่งก็ทำให้รู้ว่าสำหรับผมเนี่ยมันก็แบบยังไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาถึงเล่มสองนะฮะก็เห็นว่าเป็นคนเขียนโดยกันกับเอ่อเรื่องฟาร์มขุนคนนะฮะซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะฮะก็เลยยังไม่ได้ดูว่าสไตล์การเล่าเรื่องหรือว่าการเขียนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ก็รู้สึกว่ามันจะออกแนวสยองขวัญคล้ายกันนะครับประมาณนั้นต่อมานะครับผมจาการนะครับหรือว่าคลั่งล้างคลั่งนะฮะก็เป็นเรื่องนึงที่ผมซื้อมาจากเซเว่นนะครับเล่มแปดเนี่ยผมซื้อมาจากเซเว่นซื้อแบบไม่ได้รู้ว่ามันคือผมยังไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะแต่ว่าก็ซื้อมาจนได้นะครับนี่ฮะ ด้านหลังมันเป็นแบบนี้นะครับก็เลยล่อตาล่อใจซะเหลือเกินนะครับผมก็เลยซื้อมาจนได้นะครับแล้วตอนนี้ของไทยมันออกถึงเล่มเก้านะประมาณนี้ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะออกถึงเล่มที่สิบเอ็ดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งก็กลัวว่ามันจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่โดนลอยแพเหมือนกันนะครับกลัวอย่างนั้นเหมือนกันคาดหวังว่าสยามอินเตอร์เขาจะออกนะ เพราะว่าดูจากลายเส้นแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเรื่องนี้อ้อลืมบอกไปนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยก็สิบแปดบวกนะครับ ก็คือทั้งฉากรุนแรงแล้วก็เอ่อแบบนั้นแหละ <laughs> เอาเป็นว่ารู้กันนะครับประมาณนี้นะครับอีกเรื่องนึงนะครับก็คือ D.Gray-man นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะครับที่ผมสั่งจากเว็บของค่ายสยามอินเตอร์โดยตรงนะครับ ซึ่งก็ สภาพมันก็อย่างที่เห็นนะฮะมันก็ค่อนข้างเก่าพอสมควรนะเพราะว่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะฮะนี่ฮะ พิมพ์เป็นภาษาไทยครั้งที่หนึ่ง มกราคมปีสี่เก้าโอ้โหสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมแต่ เท่าที่ดูเนี่ยกระดาษมันก็ยังโอเคอยู่นะถึงมันจะเหลืองก็ตามแต่ว่า มันก็แบบว่า ภาพก็ยังคมชัดอยู่นะครับก็ถือว่าแบบเออกระดาษดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับค่ายสยามเนี่ยนะฮะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมซื้อแบบรายเล่มมาจากเว็บของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกโดยตรงนะครับต้องบอกเลยว่ามันได้มาไม่ครบนะครับมันขาดเล่มที่ห้ากับเล่มที่สิบเอ็ดคือสั่งครั้งแรกพร้อมกับเอ่อ Family Compo นั่นแหละนะฮะก็ลองทักไปทางเพจของเขาแล้วก็ทักไลน์ไปด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องหนังสือมัน เอ่อตกหล่นนะครับเพราะว่ามันขาดเล่มห้ากับเล่มสิบเอ็ด แล้วเงินผมก็จ่ายไปครบทุกเล่มเลยด้วยนะครับผมก็เลยต้องตามนะครับซึ่งก็ลองทักไปทางเพจแล้วก็ไลน์ดูแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ตอบเลยนะฮะก็กะว่าวันทำการเนี่ยผมจะลองโทรไปหาดูนะครับคนในกลุ่มหนังสือเนี่ยเขาแนะนำมาว่าลองโทรไปดีกว่านะครับถ้าทักไลน์เนี่ยมันจะตอบช้าอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็คงไม่ต้องอ่านเรื่องนี้แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ครบอ่ะเพราะว่าผมคิดว่าเล่มที่มันครบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเซ็ตลดราคาแต่อันนี้ผมสั่งเป็นรายเล่มไงรู้งี้ผมน่าจะสั่งเป็นเซ็ตลดราคาดีกว่านะครับมันจะได้ครบๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหา นะครับก็นะครับดีเกรแมน น่าเสียดายน่าเสียดายสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นนี่ฮะ Spy Family นะครับ ก็ซื้อมาถึงเล่มล่าสุดแล้วก็คือเล่มห้านะฮะแต่เล่มห้าเนี่ยก็ยังไม่ได้อ่านนะครับผมคือยังไม่ได้อ่านเหมือนกับหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่มันสนุกมากๆนะครับมันเป็นแนวแบบ comedy โรแมนติกแล้วก็อบอุ่นนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะหาเรื่องที่มันแบบอ่านแล้วอบอุ่นหัวใจอ่านแล้วผ่อนคลายสมองอะไรเงี้ย Spy Family แนะนำครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะตลกนะครับผมซึ่งก็อ่านแล้วอมยิ้มไปขำไปอะไรก็ว่าไปนะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับหนังสือการ์ตูนของผมนะฮะจริงๆก็มีอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเล่มพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นเล่มที่ผมไม่ได้สนใจจะอ่านเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆอีกเนี่ยก็จะเอามาให้ดูอีกนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแต่แค่นี้เนี่ยมันก็ มันก็เยอะมากพอแล้วนะเอาเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็พอจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยชอบอ่านแนวไหนแล้วก็มีเรื่องไหนบ้างนะครับหลายๆคนก็น่าจะมีคล้ายๆกับผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยพอมีเรื่องไหนที่เอออยากจะแนะนำผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะผมจะได้ไปตามอ่านดูว่าเออมันจะสนุกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีหลายเรื่องที่ผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ แต่ก็กล่าวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะอ่านจนครบนะครับอย่างช่วงเมษายนเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะอ่านจนครบนะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยใช่ไหมก็เลยกะว่าจะวางแผนแบบอ่านแบบมาราธอนหลายๆเรื่องเลยนะครับแล้วก็จะได้ทำคลิปมาด้วยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันสนุกยังไงนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วลิ้นพันไปหมดแล้ว ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ